วันนี้อากาศร้อน นะเราก็จะทำ ยำมะม่วงกินกันนะครับ มะม่วงเราเก็บจากต้นนั้นนี่มีเยอะแยะเลยครับแต่กล้องถ่ายดูครับเห็นไหม ต้นสองต้นนะ โอเคอ่ะ มะม่วงเราก็สับ แล้วก็ใส่ ผงชูรสใส่น้ำตาลใส่พริกใส่น้ำปลา และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าอยู่ไหน เห็นแม่ไว้ตรงไหน นี่
ไม่ ไม่ใส่เยอะได้ไหม
น้ำปลาร้านะครับอยากได้ตอนแล้วก็ใส่ตอนไปเลยนะ ไม่เอาตอนนะ
ไม่กินตอน
เราจะใช้ทัพพีนี่แหละเนาะ
อืม
ทัพพีใหญ่เกินหน่อยปากอันนี้อ่ะ
เทลงเลย
ดูฮะ เนื่องจากน้ำปลาร้าเนี่ยมันจะเค็มหน่อยแล้วก็ใส่ประมาณพอดีเนาะพอยัง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ใส่เยอะ
โอเค เดี๋ยวจะชิมดูก่อนนะ ช้อนอยู่ไหน คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน ทำไมมันดูจืดๆเลย
อืม
กลิ่นหอมมากเลยน้ำปลาร้า โอ้ถ้ามีไอ้
เปรี้ยวปาก ถั่ว
หอม
หอมแดงอ่ะ
พวกถั่วพวกอะไรนี่ก็สามารถ เอามา ใส่เพิ่มได้
หอมมาก
อันนี้จะเป็นมะม่วง ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะมันออกมันๆหน่อย แต่ก็เวลาเอามา ยำอย่างเงี้ยมันก็อร่อยอยู่ ชิมครับ ดูสีสันน่ารับประทาน มะม่วงมัน
มันเหรอ
อ่ะชิมดู
เก็บไป
ขาดอะไร
อืมโอเค
โอเค โอเคครับ ชิมให้ดูอีกรอบ ปีถั่วหรือ ต้นหอมนะไม่ต้นหอมอะไร
หอม
หอม ตักใส่จานครับ ขั้นตอนนี้ โอ้ยลง กับปลาแห้งกรอบเนาะ
อันนี้
สุดยอด